สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัด full team ที่โหดที่สุดในจักรวาลนะครับเอารูปแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสายฮานะครับผมใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับผมโดยในคลิปนี้เนี่ยผมสรุปโดยนะครับผมในส่วนของแอตตานะครับจากช่องนะครับ You Keep Up นะครับผมที่จะมาเป็นคนทำให้ดูนะครับไปดูกันเลยแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงนั้นไปดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งสองช่องทางด้วยแล้วกันนะครับผม
นี่คือทีมที่โหดที่สุดในจักรวาลในโลกในกาแล็กซี่นี้ไม่มีใครเทียบทีมนี้ได้ดูแต่ละคนมองหน้าเขาเห็นแววตาของเขาหรือเปล่า เรามาดูตัวสำรองโอ้โห นำทัพมาโดยมหาเทพเวลเบกแล้วมหาเทพต่างๆในทีมซึ่งมีพระเอกนางโป๊ <laughs> คนหนึ่งนะครับรูปหล่อ ใหญ่ยาวหล่อเฟี้ยวแต่ละคนมีดีกรีเป็นมหาเทพกันทั้งนั้นบอกเลยว่า มีโค้ชเกป้าด้วยนะครับแล้วก็มีโบขาวปปมุกแล้วก็มีมหาเทพลิงกาด แล้วก็ โซคราเตสมันมหาเทพทั้งนั้นเลยบอกเลยว่าโหดจัดโหดมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง You Keep Up กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่กับทีมโคตรโหดโคตรเทพที่สุดในจักรวาลในกาแล็กซี่นี้นะครับบอกเลยว่า แค่เห็นหน้าก็รู้สึกแบบว่าเหนื่อย <laughs> เหนื่อยตั้งแต่ยังไม่บังคับนะครับ <laughs> กูตายกูตายโอเคแล้วมันมาเจอกับฟูบอลเงินผสมบอลทอง ผสมบอลทองแดงสองตัวนะครับก็บอกเลยว่าไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะครับแค่มองหน้ามหาเทพแต่ละคนก็ขาสั่นกันไปหมดแล้วนะครับไม่ใช่เขานะครับผมนี่แหละครับขาสั่นกูจะบังคับมันขนาดไหนวะเนี่ย ก็บอกเลยนะครับว่าเขาอาจจะเก่งมากๆก็ได้นะครับเริ่มเกมแล้ว บอลอยู่ที่ฟิลโจนเราเป็นคนเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับมหาเทพไปเลยล่ะเรายิงยักษ์ลบแล้วจังหวะนี้กิ้งโอ้โหอาจารย์หูกิ้ง อืมกิ้งมันลูกขนุนเลยนะครับผมโดนเบียดนิดเดียว โหมหาเทพเปเรล่ากู กิ้งเวอร์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็โดนใบเหลืองนะฮะเหมือนเดนิเจมเมื่อคืนนะครับพุ่งล้มไอ้ห่าเอ้ยนะครับ เมื่อคืนอย่างโหดหกสองนี่ครับบอกเลยว่าโอ้โหแมนยูมาว่ะล็อกหลบไปหนึ่งจังหวะอาจจะยังเบียดเบียดเบียดโอ้โห มหาเทพแต่ละคนเนี่ยครับความแข็งแกร่งไม่มีเลย โอเคจังหวะนี้อยู่มหาเทพฟิลโจน โรเซกอ่าลักโซกาเตสนะครับโอ้โหอ่านชื่อผิดนะครับมหาเทพเว้ยไปเอ้ยโอลิกี้ดิ นี่ครับโดนมหาเทพเบียดกิ้งมาเลยนะครับ ฟุก โหแต่ละตัวนะครับใครก็ไม่รู้นะครับ อะไรเนี่ย กิลอนเนาะ ซิกกี้ไอ้ไม่ใช่ซิกซี่อะไรสักอย่างนี่ครับโหมันชื่ออ่านยากมากนี่ครับ หมายเทพยังให้มาที่มหาเทพลิงกาดรอจังหวะนี้รอหลอกอือ ไม่ โดนอ่านเกมไม่ได้นี่ครับโหมหาเทพลิงกาดจังหวะนี้โดนสวนกลับมาแล้วต่อบอลโอ้โหต่อบอลเหนือชั้นอย่างนี้มหาเทพโค้ชเจป้าโอ้โหโดนเซฟนี่ครับ โค้ชเจป้าเอาเรื่องนี่ครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้โค้ชเจป้าเอาออกประตูมาทำไมโอ้โหยังตามเซฟไม่ได้โอ้โห โอ้ยโคตรโหดเลยครับโค้ชเจป้า เมื่อกี้นี้ไม่รู้มันเดินออกมาทำไมนะครับเกือบโดนแล้วกูนะครับ ตรงนี้ออกข้างนะครับเราจะได้ทุ่มหรือเปล่านะครับเราเป็นคนทุ่มเนี่ย จานยังให้มันที่โซกราเตสไปที่มหาเทพลิงกาด เข้าไปที่ดาวิดลุยส์นะครับ โอ้โหจะให้มหาเทพโอลิกี้เนี่ยแต่บอลไม่ถึงนะครับโอ้โหจังหวะนี้ติดยาวๆนะครับเปเรล่าโอ้โหจังหวะนี้ตอฟฟี่ยังเก็บบอลได้นะครับ แอชรียังอาจารย์ยังนะครับมองเอ่อโซกราเตสให้ไปที่ดาวิดลุยส์ มหาเทพไปแล้วโอ้โหจ่ายติดอีกแล้วครับ ฟุก ดานิเอลอะไรเนี่ยดานิเอลลาโมเลมนะครับโอ้โหเปิดเข้ามา ติดโค้ชเกป้านะครับ ชื่อแต่ละตัวอ่านยากมากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จักนะครับเราก็เลย ต้องอ่านเอานะครับ ดาวิดลุยส์ มหาเทพเปเรล่านะครับให้ที่ดูออกโอลิกี้หลอกหนึ่งเค้กช็อตมา จ่ายมาไม่ถึงมหาเทพเวลเบกนะครับ จังหวะนี้โอ้โหโดนสวนกลับอีกแล้วโอเคมหาเทพโอลิกี้ให้มหาเทพเวลเบกมหาเทพเวลเบกโอลิกี้ยิงก็วิ่ง อย่างวะโอ้โหเรื่องจังหวะนี้ถ้าจ่ายได้ครับ โอลิกี้รับรองจบสกอร์เก้าร้อย เก้าพันเก้าสิบเก้านะครับยิงแน่นอนหายนะครับ หายออกไปข้างหลังนู่นนะครับโอ้โหมหาเทพลิงกากูหลอกไม่ได้สักทีนะครับ ก็ยังพยายามอยู่นะครับเล่นเหมือนตัวจริงเลยนะ <laughs> หลอกไม่ได้ก็ยังพยายามนะครับ อ่าโค้ชเกป้าขึ้นสูงมาเอาบอลให้กับเปเป้ปอประมุกเข้ามาระวังขาหักนะครับเปเรล่าทำทางสวยมาเทพไปโอ้โห วิ่งลิคานนะครับ โดนตัดบอลไม่ได้รอบนี้เป็นเกมสวนกลับของเขานะครับ เราต้องดักบอลนะครับมุตาฟี่ วิ่งโอ้โหจังหวะนี้ กีรอนหลุดมาโอเค ดังบักบังพุ้ยบังบอลได้นะครับบักเบิกอะไรล่ะฮะลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับครึ่งแรกนะครับโอ้โหบอกเลยว่าการครองบอลของเราเหนือมากนะครับแต่ว่าไม่ได้จบสกอร์ อันนี้เป็นเกมแรกนะครับก็คือจับเสร็จเล่นเลยนะครับไม่รอไม่ฟอร์มไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ บอกเลยว่าอย่างตึงนะครับ บังคับโคตรยากนะมันช้าไปหมดอะไรก็ช้าทำอะไรก็ ไม่คล่องตัวไม่อะไรไม่มีข้อเด่นนะครับ <laughs> แต่ว่ามีพลังแฝงอย่างเดียวก็คือพลังมหาเทพนะครับ เราจะต้องชนะนี่เขี่ยบอลได้แล้วเอาเขี่ยออก โอ้โหมหาเทพลิงการ์ดนินโยลีโอเนลโรนัลโดนะครับ โดนตับบอลไม่ได้ฮะ ชื่อเขายากมากนะครับจากการที่จะพูดชื่ออีกครั้งหนึ่งผมลืมแล้วนะครับ <laughs> พูดได้ครั้งเดียวนะครับ ฟุก พุช โอ้โหโอเคครับ เราบังเหลี่ยมได้นะครับเขาเปิดบอลเข้ามาไม่ได้ จังหวะนี้เป็นลูกเปิดจากประตูของโค้ชเกป้านะครับให้ไปที่มหาเทพโอลิกี้ ยังถึงโซกเตสมหาเทพลิงกัดจ่ายบอลลูกนี้ตัดหลังสวยแล้วมหาเทพเลยไปเข้าข้อยิงโอ้โห ยิงตดวะ ยิงโคตรเบานะครับโอ้โห มหาเทพ ถ้าเมื่อกี้นี้เขายิงเข้าข้อนะบอกเลยว่าประตูนี่ปิวไปนู่นนะถึงดาวอังคารนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับผมผมไม่ได้พูดความจริงเฉยๆนะฮะ แล้วจังหวะนี้ ดานิเอลอับรอมนะครับผมผมก็อ่านไม่ทันนี่ครับ ฟุก ยกมาจะให้ที่เลนซี่นะครับไม่ถึงนะครับ อ่านผิดอ่านถูกไม่รู้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้จักเขาจริงๆนะครับก็อ่านให้มันเป็นอรรถรสไปก่อนเนี่ยเพราะว่าบางทีวิ่งวิ่งอยู่มันอ่านไม่ทันนะมันตาลายนะครับ โอเคจังหวะนี้ มหาเทพโซกราเตสนะครับบังบอลเรียกฟาวไว้ได้นะครับช่วยทีมเบรกจังหวะเลยเกมเร็วไปได้นะครับก็บอกเลยว่าโดนบอล pressing นะ ด้วยความที่เขาไม่คล่องตัวกันทั้งทีมนะครับก็เลย อาจจะโดนโฉบบอลแล้วเสียประตูได้นะครับ โซกราเตสเลยเรียกฟาวให้นะครับโหเป็นการอ่านเกมที่ขาดฉลาดหลักแหลมนะครับเฉียบคมเหมือนมีดที่รับมาจากหินเมลนะครับโอ้โหไปเรื่อยนะครับผมจะไปเรื่อยเลยจังหวะนี้ดิวอโอลิกินพลิกเลย นี่คงจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ <laughs> เพราะมันโคตรเหนื่อยนะครับทำอะไรมันอะไรมันก็แบบกูจะต้องทรมานตัวเองเพื่ออะไรนะครับโอ้โหจังหวะนี้ มหาเทพลิงกาดตัดฟาวนะครับไม่งั้นเราจะโดนสวนกลับเกมไว เป็นการอ่านเกมของเขานะครับ ผมผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามหาเทพลิงกาดเขาอ่านเกมเฉียบแหลมจริงๆนะครับบอกเลย เปิดมาจาก เคอรี่นะครับเคอรี่เคอรี่มันมันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะขนส่ง <laughs> มันไปเป็นนักเตะเมื่อไหร่วะเนี่ย จังหวะนี้มหาเทพฟิลโจนส์มองไปให้ที่มหาเทพเปล่า เดวิสลุยมหาเทพเวลเบกมหาเทพลิงกัดจะแหวกสองปึ๊บ เขาบอกว่าเขายังไม่ฟิตนะครับถ้าเขาฟิตกว่านี้เขาคงกระชากแบบว่ากระเด็นไปสามคนเลยนะครับตอนนี้เขายังไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่นะฮะเบียดเบียดมุตตาฟี่เก็บบอลได้นะครับจ่ายเอากระตุกนิดนึง เอาไปติดที่กีรอนจ่ายเข้ามาที่เซอร์ซี่นะครับก็ ออกหลังไปเอ้ยล้ำหน้าดิครับออกหลังบ้าอะไรเนี่ย มันเป็นการอ่านเกมของมหาเทพยองนะครับอาจารย์อาจารย์ยังไม่ใช่ยองยังนะครับเขาโหเหนื่อยซะละ เมื่อกี้นี้เขาเลือกที่จะวิ่งขึ้นมาเพื่อให้ล้ำหน้านะครับเขาเช็คล้ำหน้าอยู่ตลอดแล้วเบียดมาจังหวะนี้โอ้โหโค้ชเจป้าบอกว่าสบายครับมุมถนัดเลยนะฮะ ตอนนี้เขาไม่เหมือนก่อนนะครับบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ปฏิกิริยาดีมากนะครับ เขาอ่านเกมขาดแล้วเขาเซฟไปสามเซฟนะครับเกมนี้บอกเลยจังหวะนี้เอาหลุดมาโดนยิงจังหวะนี้เรียบร้อยชนเสาโอ้โห มันหยิบอะไรวะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเกป้า เกป้ามึงทำอะไรเนี่ย โอ้กูกำลังชมมึงเลยว่ามึงกับปฏิกิริยาดีมากเลย มึงมึงคว้าอะไรอ่ะมึงมึงหยิบลมเหรอ โอ้ปวดหัวเลยนะครับโอ้ลูกนี้ ฆ่าฉันฆ่าฉันไม่ตายดีกว่า กูเจอโค้ชเจป้าเซฟลูกนี้แม่งกูหลอนเลยโอ้ ช่วยกูด้วยนะครับไม่ไหว โอ้บอลสวนกลับกันไม่ ว่าหาจริงลูกมึงเซฟอะไรมึงถามจริงเมื่อกี้มึงคว้าอะไรมึงบอกกูสิเจป้า มึงหยิบอะไร แล้วลูกนี้โดนสวนมาอีกทีนึงโอเคเลยครับฟิลโจนดักบอลไม่ได้เลยครับโอ้เหนื่อยโอ้ ไม่มันไม่น่าโดนเลยครับถ้าเป็นประตูคนอื่นมันจะพลิกแล้วมันก็คว้าบอลมับแต่เจป้ามันคว้าทันทีเลยนะครับแต่ไม่รู้มันคว้าอะไรนะฮะมันหยิบอะไรไม่รู้นะครับโอ้โหหมดเวลาครึ่งหลังนะครับ แพ้เลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากการเซฟของเกป้า ที่สะเทือนวงการฟุตบอล จนประวัติศาสตร์โลกต้องจดจำ อ๋อปวดหัวเหี้ย เพื่ออะไรเนี่ยกูทำให้มันลำบากตัวเองทำไมเนี่ย ผมหาเทพเกป้ากู ถ้าเกิดเซฟจนจบเกมนี่แม่งโคตรหล่อเลยนะเว้ยเพราะว่าตัวเรามันก็มันก็ไม่ได้อัพอะไรมาเลยครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกสักเกมหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้ เราจะโหดขนาดไหนนะครับเราจะสู้ได้หรือเปล่าเจอแรงน้อยนะครับโอ้โหมหาเทพเวเบกมาค่อยฟิตโอ้โหมหาเทพเอ้ยไม่ใช่มหาเทพพระเจ้าซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ เขาจะผมจะส่งเขาลงสนามครั้งนี้นะครับเพื่อให้เขา เอาชัยชนะมาให้เรานะครับเราจะส่งมหาเทพไอ้ยไม่ใช่มหาเทพต้องเรียกว่าพระเจ้านะครับพระเจ้าซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ เขาคือพระเจ้าที่ แม้ว่าเขาจะลงสนามแค่อย่างเดียวก็จะพาเราชนะให้ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะชนะไหมในเมื่อเราเอาพระเจ้าสลาตันอิบราฮิโมวิชลงมาแล้วนะครับ มา เราก็เจอกับ full team ญี่ปุ่นด้วยนะครับ พระเจ้าคนเดียวก็พอแล้วมั้งสำหรับทีมนี้นะครับเก่งอีกแล้วนะเคฟิวโจนตัดบอลมาให้มุตตาฟี่ได้นะครับ มุตตาฟี่ยักมาหนึ่งทีนะครับจ่ายไปให้ไอชูยังคืนมา แล้วจังหวะนี้ติดบล็อกแต่ว่ามุตตาฟี่บังบังเหลี่ยมไว้ได้นะครับจ่ายไปให้ที่โซกราเตสให้ไปที่เลือกมหาเทพลิงกาดจังหวะนี้โยกหนึ่งหลอกเข้าไปเลี้ยงเลี้ยงจี้โยกสองโอ้โหจังหวะนี้จ่ายเข้าไปให้ที่มหาเทพ พระเจ้ามันไม่ไม่ใช่มหาเทพนะครับโอ้โหกูสับสนมากนะพระเจ้าสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ จังหวะนี้โอ้โหมหาเทพลิงกาดสไลด์ดักแล้วโอ้โหจานยังตามมาไม่ได้ แล้วอยู่ที่ฟูญี่ปุ่นจังหวะนี้เขาหยุดนิ่งเรามหาเทพลิงกาดตัดบอลได้แล้วจะจ่ายไปให้ที่โอ อ้าว ค้าง อย่าบอกนะว่า เขาเขาออก ถ้าเขาออกเราก็จะชนะใช่ไหม เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่มันคือพลังของมหาเทพไอ้ไม่ใช่พระเจ้าสลาตันอิบราฮิโมวิช เฮ้ยแค่ชนะ นี่แหละคือพลังของมหาเทพพระเจ้าสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ